สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องหนูรงค์พาเบิ่งพาทำนะคะ จะพามาอัปเดตสวนผักสาบนะคะ ผักสาบเป็นผักเศรษฐกิจ เป็นราชาแห่งผักป่า แถวบ้านเรายังไม่มี แต่ที่นี่มีแล้วนะคะ จะพามาชมค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าของสวน สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของหนูรงค์พาเบิ่งพาทำทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้เฮาสิพามาเบิ่งสวนผักสาบ ค่ะ อาจจะเป็นเจ้าแรกของโซนนี้เลยก็ได้นะคะ
ค่ะ พิกัดบ้านเฮาอยู่ไสคะเนี่ยคะ
ตอนนี้อยู่แขมใต้ค่ะ บ้านแขมใต้ค่ะ แขมใต้ ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลนะคะ พิกัดสวนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
สวนตรงนี้ฝนได้ปลูกอยู่ประมาณ ณ โซนนี้นะ
ค่ะ
15 ต้น
15 ต้น
ใช่ค่ะ
แต่เห็นรอบๆ มีหลายอยู่เนาะค่ะ แต่
ณ โซนนี้ ค่ะ รอบบริเวณนี้มันมีหลากหลาย
รอบบริเวณนี้มีหลาย
แม่นค่ะ มีหลากหลาย หมายถึงว่าหลากหลายพืชจังซี่นะ ค่ะ ฝนปลูกไว้หลายอย่าง
หลายอย่าง
มาทีนี้โซนนี้ก็สิมีเป็นผักสาบนะคะ โนนนี้ โนนตรงนี้มีผักสาบอยู่ประมาณ 15 ต้น
ค่ะ
นะคะ โดยโครงผักสาบของเรานะคะ อันลางเทื่อไปเห็นสวนอื่นเนาะ มันก็ดีอยู่ดอก มันประหยัดต้นทุนนะ แต่ฝนคิดว่าฝนสิเอาไว้กินโดนๆ ฝนก็เลยทำค่อนข้างที่จะแบบแข็งแรงนิดนึง
ถาวรแข็งแรงเนาะค่ะ
ใช่ เนาะ ใช่ เอาความแข็งแรง เอาความแบบทนทานระยะยาว เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปกลับมาในการทำโครงโรงเรือน ก็เลยใช้เป็นเสาแรงอัดกับลวดขึงเลย
แบบนี้ก็ดีเลยเนาะค่ะเนาะ แม่น ถ้าเป็นไม้นะ มันก็จะเป็นได้เปลี่ยนบ่อย
แม่น ไม้ก็ คันเป็นไม้มันเปลี่ยนบ่อยจังซี่นะ คันเป็นไม้เปลี่ยนบ่อย แล้วก็คันเป็น เพิ่นเอิ้นหยัง อันสแลนแหม ตะข่ายนั่น มันยวบ
มันยวบ
มันยวบ มันแอ่นจังซี่นะ ค่ะ ก็เลย
แล้วเราต้องมุงบ่คะ หรือว่า
ไม่ ไม่ ตัวนี้ไม่ต้องมุง ใช้แค่โครงเหล็ก อ๋อ ใช้แค่โครงลวดอย่างเดียว
ลวดอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ เขาก็จะมานำลวดเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
ปลูกยากอยู่บ่คะนี่
บ่ยากเด้อ ปลูกง่ายๆ เบิ่งติล่ะ อันนี้ประมาณ 3 เดือน
3 เดือน
นี่ รอบที่แล้วมาดูรอบหนึ่งแล้วใช่ไหม อันนี้
ใช่ค่ะ
มาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง รอบที่แล้วยังไม่มีลูกนะ รอบนี้ ค่ะ มารอบนี้มีลูกแล้ว
อุ้ย นะคะ ออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้ว 3 เดือน
นี่ค่ะลูก
นี่หน่วยเริ่มติดหน่วยละ มื้อนี้เป็นดอก นี่หน่วยเริ่มติดแล้ว
กำลังนะคะ สวยเลยค่ะ
กำลังสวย คันเป็นในสมัยตอนที่ฝนเด็กน้อยเนาะ สมัยแต่พ่อแต่แม่ทั้งโซนบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษนะ
ค่ะ
ม้วนดอกนี่เขาเก็บกินแล้ว
เก็บกิน
แม่น ยอดก็กินได้
แบบนี้ก็กินได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ยอดกินได้ ดอกกินได้ค่ะ แต่ว่าเป็นหยังสมัยก่อนจั่งเก็บยอดเก็บดอกนำ เพราะมันอยู่บนต้นไม้
ค่ะ
เฮาเก็บหน่วยมันบ่ได้
อ๋อ
แต่ก็คือยอดมันก็กินได้นั่นล่ะ
กินได้คือกัน
แต่ซุมื้อนี้ด้วยความที่เฮานำมาปลูกเนาะ มันได้ผลผลิตที่มันดี เราก็เลยเน้นกินแค่ อ้าว ต่อนะคะ ที่เมื่อกี้ที่เว้าให้ฟังว่าสมัยก่อนคือยอดกินได้ ดอกกินได้เนาะ อันนี้เว้าถึงการค้าการขายในสมัยก่อนแม่นบ่
ค่ะ
เขาสิใส่ในถาดแม่นบ่ ยอดอยู่ประมาณสามสี่ยอด พันอยู่ในถาด แล้วก็มีหน่วยอยู่ประมาณสามสี่หน่วย อันนั้นคือเมื่อสัก 20 ปีที่แล้ว 20 บาทได้น่ะ
ราคาดีคือซุมื้อนี้บ่คะ
ราคาดี ถือว่าราคาดีนะสมัยก่อน แล้วก็ราคาก็ยังคงที่มาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ราคายังคงเดิมมาตลอด แต่
ทุกมื้อนี้ราคาเท่าไหร่คะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้อยู่ประมาณ 100 ถึง 150 บาท
ราคาบ่ตกเลยเนาะค่ะ
ราคาไม่ตก ราคาดีสม่ำเสมอ แล้วก็การปลูก การกิน การรับประทานตอนนี้ค่อนข้างที่จะแพร่หลายนะคะ
ค่ะ
เฮ็ดได้หลายอย่างนำ ม่วนหน่วยมันแหม เขาเอาไปตำ ไปยำ เอาไปซุปจังซี่ก็ได้
ค่ะ เมนูมีหลายเมนูคือ
แม่น หลากหลายเมนู แล้วแต่ผู้ที่มักกิน เอาไปดัดแปลง เอาไปโมดิฟายนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สำหรับของเฮาคือที่เฮาเคยกินมาก็คือกินกับป่น จ้ำแจ่ว นึ่งปลา
ค่ะ
จังซี่นะคะ
รสชาติมันเป็นแบบใดคะ ลองเว้าให้
หวาน ออกหวาน รสชาติเนื้อสัมผัสมันสิเป็นเนียนๆ คืออะโวคาโด
ค่ะ
ออกไปทางผสมชมพู
ค่ะ
รสชาติจะมีอมหวานปะแหลมปะแหลมนำ
ค่ะ
มีอมหวาน รสชาติดีค่ะ ทานเป็นผักเคียงอร่อยมากนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเฮาสิพามาเบิ่งในเรื่องของการดูแล
การดูแลเนาะ
การดูแล ทุกคนเห็นบ่ว่าสิมีฟาง ดินหม่องนี้มันบ่แม่นดินดีปานใดเด้ มันสิเป็นดินเหนียว เห็นบ่ เป็นดินเหนียวผสมเป็นดินคูหนองนะคะ มันก็เลยสิ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ค่อนข้างที่จะแข็ง
ค่ะ
หน้าฝนก็ค่อนข้างที่จะหนืดจะเหนียวนะคะ แต่การดูแลพืชชนิดเนี้ยมันค่อนข้างที่จะปลูกง่าย ก็อย่างที่บอก เราปลูกเสร็จ แล้วเราก็ค่อยมาใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ใส่ฝุ่น
ค่ะ
ปุ๋ยคอก แล้วก็คลุมดิน สำคัญเลยคือการคลุมดินนะ พืชทุกชนิดสำคัญมากคือการคลุมดินนะคะ
ใส่ปุ๋ยสูตรใดคะนี่
สูตร 15 ค่ะ สูตรเสมอ
สูตรเสมอ
ค่ะ 15 วันใส่ครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งใส่ครั้งหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ดูแลง่ายมาก การดูแลง่ายมาก แล้วก็การที่แบบอุปสรรค
อุปสรรคของมันคือ
อุปสรรคก็คือตัวที่จะมาทำลายของมันก็คือสิมีอย่างเดียวคือแมลงหนอนผีเสื้อ
ค่ะ
ค่ะ เนี่ย เห็นไหม ดอกมัน
เฮ็ดจังใดคะบัดนี้
เฮาบี้เลยก็ได้
บี้เลยก็ได้
เราใช้การเดินดู การเด็ดออก การบี้ การทำลายค่ะ
เด็ดออกลงหนองน้ำให้ปลากินได้
แม่น ให้ปลาๆ
คือกันค่ะ อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ นี่ม้วนนี่ยอดมันก็กินได้ละ
ค่ะ
แต่ว่าเลี้ยงไว้ซะก่อน
เลี้ยงไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่ทุกคนมาเบิ่งนี่
กำลังงามค่ะ
นี่ตัว ไข่แมลง ไข่หนอน
ค่ะ แบบนี้
ไข่หนอนผีเสื้อ สังเกตมาก ง่ายมาก นี่เฮาเบิ่งจังซี่ เฮาก็เด็ดออกได้เลย เอากรรไกรมาหนีบออก หนีบใส่ถุง ใส่ถุง แล้วก็บี้ทำลายได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังงามเลย
กำลังงามเลยนะคะ
อีกไม่นาน อีกสักเดือนหนึ่งคาดว่าจะมีผลผลิตเต็มนี่เลย
ใช่ไหม
เต็มโรงเรือน ใช่ นี่ขนาดแค่ 3 เดือนนะ มีบางต้น
แค่ 3 เดือน
เริ่มให้ดอกให้ผลผลิตแล้วนะคะ
กำลังงามเลยค่ะ แพรว ยังไว
ใบสมบูรณ์มาก การดูแลก็ง่าย
ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย
ใช่ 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 แล้วในเรื่องของกิ่งพันธุ์เนาะ ฝนสิบอกว่า จริงๆ อ่ะ ฝนปลูกอีกสวนหนึ่งอยู่ทางบ้านอ่าง
ค่ะ
นะคะ กิ่งพันธุ์ฝนก็มีแบ่งปันคือกัน
ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของกิ่งพันธุ์ มีทั้งต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ก็ต้นละ 100 บาท อันนี้อยากเน้นให้ใครที่อยู่ใกล้เคียงมารับได้ที่สวน ส่วนถ้าจัดส่งฝนจะจัดส่งให้เป็นกิ่งพันธุ์ สี่กิ่ง 100 บาท
สี่กิ่ง 100 บาท
ใช่ค่ะ
จัดส่งฟรีบ่คะ หรือว่า
อันนี้ยังไม่ได้รวมค่าจัดส่ง
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้รวมค่าจัดส่ง ส่วนต้นพันธุ์ให้มาดูมาเลือกเองได้เลย มักแบบใดเลือกแบบนั้น
ให้มาเลือกเองอยู่สวนเลยค่ะ
ให้มาเลือกเองอยู่สวนเลย
มักต้นใดเลือกเอาต้นนั้น
ใช่ ก็เบิ่งติล่ะ ขนาดปลูกแค่ 3 เดือน เริ่มออกผลผลิตแล้ว แล้วก็เก็บกินได้ในระยะยาว
แม่นค่ะ เฮาบ่ต้องปลูกบ่อยๆ แล้วก็
แม่น
อีกหน่อยนี่เต็มนี่ก็สิเป็นฮ่มแล้วเนาะค่ะ
เป็นฮ่มเป็นอุ่ม เฮาก็สามารถเดินมาตัดแต่ง
ก็สิสวยงาม
คราวนี้ เมื่อต้นมันเริ่มเต็มค้างเนาะ ใบมันจะทึบ ใช้การตัดใบ ถือกรรไกรมาใบหนึ่ง ม้วนนี่ก็ตัดออกกึบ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  แต่ว่าให้มันสมบูรณ์กว่านี้ซะก่อน
ค่ะ
ให้มันเต็มที่กว่านี้ซะก่อน อย่าหันไปตัดมัน
ยอด นะคะ กำลังงามเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ โอ้ เพราะยอดมันกำลังเดิน ถ้าเกิดว่ามันมีการกระทบกระเทือนสักนิดสักหน่อย มันก็จะหยุดชะงัก มันเป็นปกติของพืชเลยนะ
ค่ะ อนาคตนี่ก็ยอดก็สิบ่ทน อันนี้ขายคือกันนะคะ
ใช่ แต่คือสิ
กำลังงาม
คันปลูกประมาณนี้ คือสิบ่เก็บยอดมันดอกสำหรับฝนนะ
ค่ะ
เน้นกินลูกอย่างเดียว หน่วยมันแซ่บกว่า
หน่วยมันแซ่บกว่า
แม่น ในความรู้สึกของเจ้าของน่ะ หน่วยแซ่บกว่า แต่ว่าผู้ลางคนผู้เอื้อยอ้ายที่เพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มักกินยอดมัน เพิ่นอยากได้ยอดมัน
ยอดมันนี่รสชาติมันคือกันคือกับหน่วยอยู่บ่คะ
บ่ทันได้ลองเด้อ
บ่ทันได้ลองคือกันแม่นบ่คะ
บ่ทันได้ลองคือกัน คือได้กินแต่หน่วยมัน
แต่กินหน่วยมันนี่ก็แซ่บเนาะค่ะ ต้มกิน แต่ก่อนนั้นว่าบ่ทันได้เคย มารอบนี้ได้กินแล้วค่ะ
แม่นบ่
แม่น
แซ่บได้ กินกับตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่ค่ะ
กินกับหยังจังซี่มันแซ่บแซ่บไหม มักนะคะ นี่เห็นไหม ขึง ระยะห่าง ระยะห่างประมาณ 3 เมตร
เพิ่นก็เฮ็ดแบบดีเลยค่ะ
แม่นค่ะ
บ่ต้องห่วง บ่ต้องมาเฮ็ด มาเปลี่ยนข้างบ่อยๆ นะคะ
จริงๆ ข้างที่เป็นข้างไม้เฮ็ดบ่ก็เฮ็ดคือกัน
ค่ะ
มันจะเป็นโซนข้างล่างฝั่งนู้น เฮ็ดให้มันลอยไปในน้ำ
แสดงว่าสวนนี่สิ
หลากหลาย
อนาคตนี่ใหญ่แฮงเด้ค่ะ สวนผักสาบอยู่นี่
ใช่
เพราะว่ามีทั้ง
มาจุดนี้จุดเดียวคือคุณจะสามารถมาเห็นหลากหลาย หลากหลายพืชนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทางบ้านเฮาได้เห็นว่า เออ ไอ้ผักที่เฮารู้สึกว่า เฮ้ย มันกินได้อยู่บ่ แท้ๆ แล้วมันกินได้ มันแซ่บนำ แต่ว่าของแซ่บอยู่กับผู้มัก
พี่ฝนขายตลาดใดคะ
ตลาดออนไลน์ค่ะ
เน้นตลาดออนไลน์
เน้นตลาดออนไลน์ เน้นตลาดออนไลน์ การจัดส่งก็ง่าย เป็นหน่วยมันจัดส่งเก็บไว้ได้หลายมื้อ
ค่ะ
ไม่มีเสียหาย
ค่ะ
มีการแตกนู่นนี่นั่นบ่มีเลย เพราะยิ่งเก็บไว้นาน ยิ่งเหี่ยว รสชาติจะยิ่งหวาน
อ๋อ ค่ะ คือ
ส่งทางไกลได้
มันเหี่ยวแฮงแซ่บกว่า
แม่น
เหมือนมันลืมต้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น นั่นล่ะ นั่นล่ะ ที่เพิ่นว่าก็คือมันลืมต้น รสชาติก็แฮงสิดีกว่าจังซี่นะคะ
มีจัดส่งออนไลน์
ใช่
ผู้ใดมัก ผู้ใดเคยกิน สนใจก็สั่งมาได้เลย
มันมีหลายรุ่นอะค่ะ คันผู้ลางคนอาจสิว่า อันเห็นส่ำนี้มันสิมีหน่วยแล้วบ่ มีหน่วยได้จังใด คือฝนมีอยู่สองสามสวน มีหลายรุ่น
ค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถ
ไม่ต้องห่วง
ใช่ ไม่ต้องห่วง สนใจเป็นหน่วย ฝนก็มีส่งให้ สนใจเป็นกิ่งพันธุ์เนาะ ฝนก็มีจะส่งให้ สนใจเป็นต้นพันธุ์ ตัวนี้มาดูเองที่สวนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เฮาลืมหยังอยู่บ่ เฮาบ่ทันได้บอกเบอร์โทร เพื่อผู้ที่สนใจติดต่อเข้ามานะคะ
ค่ะ
เบอร์โทร 0877593858 เบอร์โทรของฝนโดยตรงได้เลยค่ะ
ค่ะ หรือเฟซบุ๊กก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ เฟซบุ๊กฝนสายฝนเลยค่ะ มาปรึกษากันก่อนก็ได้ สิปลูกจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด เริ่มต้นจั่งใด หรือเฮ็ดไปแล้ว ทางโซนบ้านเจ้าของบ่เคยกิน สิเฮ็ดการตลาดจั่งใดเนาะ
ค่ะ
มาพูดคุยกันได้ ยินดีให้คำปรึกษา
พูดคุยกันได้นะคะ ทักมาในเฟซบุ๊ก
ค่ะ ทักมาในเฟซบุ๊ก
ฝนสายฝนก็ได้ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้นะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในคลิปเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่สายฝนนะคะ ที่ให้โอกาสเรามาชม
ค่ะ
และก็มาแบ่งปันความรู้ของให้พวกเรานะคะ
ยินดีมาก ค่ะยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ขอบคุณมากมาย
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ